แล้วก็วันเดียวกันคุณผู้ฟังคะ มีความเคลื่อนไหวค่ะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ที่พูดถึงเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกเลยค่ะว่าถ้าสภาไม่ให้ผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะส่งผลถึงนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลซึ่งมีทางเลือกสองทางเท่านั้นก็คือยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกและยังไงก็ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะบัญญัติเอาไว้ว่าแม้ร่างพรบงบประมาณจะไม่ผ่านก็สามารถใช้งบประมาณเดิมคือพรบงบปีหกห้าปีพลางก่อนได้ เว้นแต่เป็นเรื่องของงบลงทุนที่จะสร้างใหม่เพราะฉะนั้นแผนงานโครงการต่างๆที่จะเป็นเรื่องประจำเนี่ยก็สามารถทำได้ต่อไปแต่ว่าไม่อนุญาตให้นำงบไปลงทุนคือคำพูดนะคะของคุณหมอชลน่านแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะบอกว่า ฉันจะโหวตคว่ำร่างพรบงบประมาณแล้วนะ และถ้าหากว่าไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าปล่อยรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะคะใช้งบประมาณต่อไปเลยค่ะโดยบอกเลยบอกว่าคือถ้าไม่ผ่านเนี่ย ก็สามารถใช้งบปีหกห้าปีพลางก่อนได้ เว้นแต่จะเป็นเรื่องของงบลงทุนที่จะสร้างใหม่เพราะฉะนั้นแผนงานโครงการต่างๆที่เป็นเรื่องประจำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะทำต่อไปได้เนี่ยนะคะแต่ไม่อนุญาตให้นำเอางบเนี่ยนะคะไปลงทุนในสิ่งที่เห็นว่าไม่ชอบหากว่าปล่อยไปเนี่ยมันอาจจะกระทบกับประชาชนมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะคุณหมอชลน่านก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยเป็นทางเลือกนะคะที่จะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะการไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าแล้วปล่อยให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามาจัดสรรงบประมาณกันแทน ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีของพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะที่กำลังมีปัญหาภายในพรรคจะมีการดึงเข้ามาเป็นแนวร่วมในการอภิปรายด้วยไหมคุณหมอชลน่านก็บอกว่าปัญหาภายในพรรคเนี่ยมันเป็นมิติทางการเมืองส่วนสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะอะไรเนี่ยประชาชนก็คงต้องติดตามแต่ถ้าเป็นสมมติฐานที่ผมเนี่ยตั้งขึ้นว่าเกิดมาจากการสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้หรือว่าสนับสนุนนายก ก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่พรรคเนี่ยแสดงจุดยืนออกมาจะเป็นไปในทิศทางการเมืองที่ฝ่ายค้านมุ่งหวังหรือเปล่า คือถ้ามีความชัดเจนในตัวเองที่ไม่สนับสนุนรัฐบาล จะไม่เป็นฝ่ายค้านก็ได้จะเป็นฝ่ายที่ต้องการตรวจสอบรัฐบาลหรือว่าฝ่ายที่ไม่ต้องการให้มีการสืบทอดอำนาจหรือไม่อนุญาตให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ต่อจะเรียกว่าอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะทางคุณหมอชลน่านก็บอกเลยคุณผู้ฟังบอกว่าไม่ต้องดิวอะนะคะคือผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าจะดึงมาร่วมฝ่ายค้านหรือเปล่าเนี่ยคุณหมอชลน่านก็บอกเลยบอกไม่ต้องไม่ต้องดิวเขามาเองนะคะ